เรียนท่านสมาชิกนะคะผู้มีการและทุกท่าน เพื่อปฏิบัติตามนโยบายของภาครัฐ
ไปเดิน
ในการติดตามและตรวจสอบการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส เพื่อตรวจสอบ
รัดจัง หายรัดจัง หายแล้วนะ
จะขึ้นหรือจะเข็น จะเข็นเองเข็นเองเข็นเอง เออฮารุขึ้นเลย ไปเลย โอ้ฮารุสบายเลย
เอ้ย เอาจะปีนขึ้นแล้วล่ะ เอ้ย โอ้ยได้แล้ว ขึ้นมาบนรถเข็นเลย ระวังค่ะรถตก โอเค จัมโบ้ ไปไหน
ไงเพื่อคนรูด อ๋อ120
ที่อยู่ไหนเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดดึงตึ๊ด
โอ้ย
ตึ๊ดตึ๊ด เออไหนอะอย่าคนจะเมา ใช่อย่าคนจะมา เอามีคน
ถือให้แล้วหน่อย
ม
ได้หรือเปล่า
มายาฟี
มือโดนมือบังกล้องนี่
มายาฟีถ่ายให้
ถ่ายให้เหรอ สวยเปล่า ไม่ได้ถ่ายรูปนะ มันทำไมล่ะนี่
เอาใครจะไปกดหยุดอ่ะ
ฟิวแหละใช้ให้กดหยุด
ดีๆนะเดี๋ยวร่วง
พ่ออย่าจับ โอ้ใหญ่มาก
เยอะมาก
ใช่ดูดิ
จะไปใช้ปี
สีม่วงร่วงมา
ไม่ใส่
นี่ดิ
นี่ไง
1 2 3 4
เอาแต่ผงอย่างเดียวเลย
6
ป้าบ่ได้เอา
เอาไม่จัดจังบัตร แล้ว ฮ่าฮ่าไม่จัดบ้าง
มีแต่ easy easy
เอาไปใส่เพื่อคนอื่นเอา มาขึ้นนี่มามาจับนี่เร็ว
โอเคโอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีขึ้นมาแล้ว
โอ้ย
จับดีๆทีนี้จับดีๆอย่าเพิ่งขึ้นไปอย่างนั้น
เอ้า แม่ใช่จะขึ้น นี่คือมาหาแล้ว
พูดพายไปให้ เอามันนอนลงดิเอามันเรียงเขาเรียงอยู่
จริงด้วย นั่งได้แล้ว
นี่แหละ
ไป let's go
นี่ไง มาหาแล้ว
นั่งได้ปะเนี่ย
ไหน โอ้ยเจ็บตูด
จะไปนั่งรองเท้าจะนั่งรองเท้า อ่ะไปถือกล้องไว้ โอ้ยมือน่ะไปบังตรงนี้ จับไปข้างนึงด้วย แหละเอาให้เห็นหน้าตัวเองพูดคุยไป
ไอ้เจ้า
พูดดิวันนี้ฟิวจะมาไหนวันนี้ฟิวมาเล่นที่ไหนคะ
วันนี้พี่จะมาเล่นไหนคะ
วันนี้ฟิวมาเล่นแม็คโคร
ใช่จ้ะ
ดูพ่อ
นี่ค่ะพ่อ ค่ะเอามือบังโอ้ มาแล้ว
อ้าวหมวกใครหล่นนะเนี่ย
ช่วยด้วยฉันอยากไปช่วยด้วยช่วยด้วยฉันไม่อยากเห็นของคุณช่วยด้วย เห็นแล้วบู แล้ว
เดี๋ยวเอาหมวกไปให้
ก็อ่านเรื่อง
ยังไม่สะอาดเลย
ไปเลย
ฟันไม่เห็นที่มีฟันเลย ฟันคือหายไปไหน มันจะปากมันจะขับปาก
ปีนาบุขายกล้วยโอ้ใส่กรอบ ว่าใส่กรอบ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว พ่อเข็นแรงๆไปเลย
โอ้ยเข็นแรงๆได้ไง
มันเหม็นเลยล่ะ
แม่
นั่นนั่นนั่น
เข็นแรงๆเท่านี้เลย
พ่อเข็นเบาพ่อต้องเข็นแรงๆแบบรู้เลยว่า
ดูถัง
ปีด
ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือไปบัง
โอ้ย
เอาห่อละ 10
กล้องแม่ถ่ายคลิปอยู่ อะไรติดปากอ่ะน้ำลายอ่ะอีน้ำลาย
บางคน
อี น่าน้ำลายเนี่ย
เอาแล้ว
เอามือเช็ดออกเลย
ตัวที่เสียวนะ
อีน้ำลาย แม่ลองเล่นน้ำลายจบ นั่นพ่อแอบดูแล้วพ่อแอบดู ทำได้
ตรงๆเลย
ฮะ ตรงไม่เป็น
โอ้ยไม่อยาก่เอาให้มันนี่อ่ะไม่อยากเอา
นี ตั้งกล้อง
ไม่อยากเอาให้มันนี่อ่ะ
เอ๊ะ โอ้ยเจ็บตีน เจ็บเท้า
ว้าว สวัสดีค่ะมันก็จะไป รถเข็นนะคะแต่ ไม่มีรถเข็นเลยค่ะ
เอา
เราอะมีรถเข็น
มาขี่รถเข็นแต่ไม่มีรถเข็นคืออะไรงง
เอ้า มีรถเข็นเลย
แม น
มีรถเข็นเลยนะคะแต่เราอะ ไม่ได้ไปเที่ยวเลยค่ะไม่ได้
ไปมาแล้วไม่ได้ไปที่ไหน
ไปมาแล้วค่ะตอนนี้
แล้วก็ไปฮาร์เบอร์แลนด์แต่เขาปิดไง
แต่เขาปิดนะคะ ไม่น่ากลัวเลยค่ะตอนทำอะไรนะ
มันก็ต้องไม่น่ากลัวสิมันน่ากลัวจะบ้าไป ฮาร์เบอร์แลนด์น่ากลัวก็บ้าไปแล้ว
ฟิลไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่แต่นะ
อยู่คนเดียวนะ
อยู่คนเดียวเลย
จะอยู่กับคน
ไม่
เอา
อยากเอาให้มันนี่อ่ะลงมานี่อ่ะ
อะไร
ลงมานี่
ที่ผู้ชาย
โอ้เดี๋ยวมันร่วง
เอ้ามันจะตั้งยังไงล่ะฟิลให้ดู
โอ้ย เดี๋ยวค่ะ
ใครเหยียบเท้าไม่ได้เหยียบ
มาให้น้องดูลูก
เอามา
ไม่ให้ดู
เอามา
ไม่ให้ดู
เอาฟิวหายไปไหน
อยู่นี่
โอ้ยนอนเลยอ่ะ เป็นยังไงกันทีนี้
อะไร
โอ้โห อร่อยเลยเหรอ โอ้ อย่ากลืนนะ ไม่ใช่กลืนนะเหรอ ห้ามกลืนนะ กินเสร็จแล้วให้คายทิ้ง โอเคไหม
แล้วถ้ามันละลายในปากล่ะ
มันละลายได้ด้วยเหรอ
เคย
มันคนละยี่ห้อแล้วทางนั้นนะเออ นั่นแหละ ถ้ากินอันนี้แล้วค่อยคายทิ้ง โอเคไหมคะ
เราเคยกินแล้วเราเคยกัดแล้วมันยืดๆแล้วก็แบบมันก็หายไปอ่ะ
เอา แล้วมันหายไป